ความเชื่อที่กลายเป็นความเคยชิน พระคัมภีร์บันทึกเรื่องของกษัตริย์โยสิยาผู้ที่เริ่มต้นอย่างงดงาม แต่จบลงด้วยความเศร้า เขาเป็นกษัตริย์ที่รักพระเจ้าอย่างจริงใจ เขาทำการฟื้นฟูครั้งใหญ่ รื้อรูปเคารพ เผาแท่นบูชาเท็จ และนำประชาชนกลับมานมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องอีกครั้ง เขาฟื้นฟูแม้แต่เทศกาลปัสกาที่ถูกลืมไปนาน พระคัมภีร์บอกว่าตั้งแต่สมัยของซาโลมอนไม่มีเทศกาลปัสกาใดจัดอย่างนี้มาก่อน นั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาทำเป็นการกลับมาหาพระเจ้าด้วยใจจริง แต่แล้วหลังจากการฟื้นฟูครั้งนั้นเพียงไม่นาน โยสิยาออกไปรบกับฟาโรห์เนโคกษัตริย์แห่งอียิปต์ แม้ฟาโรห์เตือนเขาว่าพระเจ้าไม่ได้ส่งข้ามาสู้กับเจ้า แต่โยสิยากลับไม่ฟัง และปลอมตัวไปรบด้วยตนเอง เขาถูกยิงและสิ้นชีวิตในสนามรบที่เมกิดโด จุดจบของโยสิยาไม่ใช่เรื่องของสงคราม แต่มันคือเรื่องของหัวใจที่เริ่มเคยชินกับความเชื่อของตนเอง เขาเคยอธิษฐานก่อนทำทุกสิ่งอย่าง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ถามพระเจ้าเลย บางทีเขาอาจคิดว่าฉันรู้แล้วว่าพระเจ้าต้องการอะไร แต่พระเจ้าทรงไม่ต้องการให้เราทำสิ่งเดิมๆ โดยปราศจากการฟังพระสุรเสียงใหม่ในแต่ละวัน แม้คนจะยกย่องเขาว่าเป็นกษัตริย์ที่ดี แต่พระเจ้ากำลังมองลึกกว่าการกระทำภายนอก พระองค์มองเสียงในใจว่ายังฟังอยู่ไหม บทที่ สามสิบหก ของพงศาวดารคือภาพสุดท้ายก่อนยูดาห์ล่มสลาย เป็นเหมือนตอนจบของเรื่องราวที่พระเจ้าทรงอดทนกับมนุษย์มายาวนาน หลังจากกษัตริย์โยสิยาสิ้นชีวิต โอรสของเขาเยโฮอาหาสขึ้นครองราชย์ แต่ครองได้เพียงสามเดือนก็ถูกฟาโรห์แห่งอียิปต์จับไป จากนั้นตั้งให้เยโฮยาคิมขึ้นแทน เขาทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้า แล้วไม่นานเนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลนก็มายึดเมืองเอาทั้งกษัตริย์และของมีค่าจากพระวิหารกลับไป เมื่อถึงรุ่นของเยโฮยาคีน โอรสของเขาขึ้นครองราชย์ได้เพียงสามเดือน ก็ถูกจับตัวไปอีก และสุดท้ายเสเดคียาเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของยูดาห์ พระคัมภีร์บอกว่าเขาทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้า และไม่ยอมถ่อมใจต่อเยเรมีผู้เผยพระวจนะ เสเดคียาไม่ฟังคำเตือนของพระเจ้า เขาดื้อดึง แข็งใจ และพาประเทศเข้าสู่หายนะอย่างแท้จริง พระเจ้าทรงเตือนพวกเขามาหลายครั้ง ส่งผู้เผยพระวจนะมาพูดอย่างอดทน แต่ประชาชนกลับเยาะเย้ยทูตของพระเจ้า ดูหมิ่นถ้อยคำของพระองค์ และเย้ยหยันผู้เผยพระวจนะของพระองค์ พระคัมภีร์บอกว่าพระพิโรธของพระเจ้าท่วมท้นชนชาตินั้น ไม่มีทางหันกลับได้อีก นี่คือจุดที่ความเมตตาถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสุดท้ายมันกลายเป็นการพิพากษา กรุงเยรูซาเล็มถูกเผา พระวิหารถูกทำลาย ของมีค่าถูกปล้น คนหนุ่มถูกฆ่า และที่เหลือถูกจับไปเป็นทาส แต่พระคัมภีร์ไม่ได้จบด้วยความสิ้นหวัง ตอนสุดท้ายของบทที่ สามสิบหก พระเจ้าทรงใช้กษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซีย ออกประกาศให้ประชาชนกลับไปยังเยรูซาเล็ม พระยาเวห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ได้มอบแผ่นดินทั้งสิ้นให้แก่ข้าพเจ้า และทรงบัญชาให้ข้าพเจ้าสร้างพระวิหารแด่พระองค์ในเยรูซาเล็ม แม้ทุกอย่างพังทลาย แต่พระเจ้าก็ยังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่สิ้นสุดในความล้มเหลวของมนุษย์